ได้รับนะครับการสนับสนุนจากไหทองคำนั่นคือ น้องขวัญใจ ไหทองคำครับพี่น้องครับ
มนต์เสียงซอ อีสี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงซอมาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ
หลงมนต์คนสีซ้อ ขอเสียงประมือต้อนรับ น้องขวัญใจไหทองคำครับ
น้องคนใจให้น้องคำสวัสดีพี่น้องค่ะ อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนเคยท่าเขาหลงมนต์เดพีคนเคยท่าเขาหลงมนต์เดพีคือไงเมื่อนี้คันซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนหักจะงังยังมาเป็นคือลงกว่างนำแรงเสาสาวในบ้านก็คือกันนอพีสาวในบ้านก็คือกันนอพีต้องคุณต้องพีกันซอไอบ่ดังหรือหากตั้งใจเปลี่ยนนี่หันยันบ่เป็นอันกินกว่างน้ำซอไอ มนมัดใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนซ้อนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายลายห่าวแทบพี่ สับสายลายห่าวแทบพี่เจ้าแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้าอยากเดอยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อละสีซอกล่อมน้อง เสียงซ้อนละยามนอนยามดังเสียงซ้อนยาม มีบอนอผู้เบาเสือดำมาฟังลำมือนี่เนาะ ผู้เบาฟังลำเสื้อดำน่ะหล่อดี นั่งหน้าเวทีมาดีและหุ่นแบนมีเดียวหรือจ๊ะหรือว่ามากับแฟนมีคนควงแขนหรือยังมาฟังลำผู้เบาฟังลำเสื้อดำน่ะถูกใจ จ้องตาที่ไรหัวใจเต้นตุ้มตามนางเอกคนนี้เพียงพี่คนฟังลำอยากขอไปนำเลิกลำสิได้บอกคนหล่อคนหล่อ ไปนำสิได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่นอหมอลำบ่แน่จะคำอายเสื้อดำคนดีมักอายเต็มที่ทั้งสี่ห้องหัวใจ เราเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจากคนเราเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจากคนผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ว่าไง ตกลงปองใจเราไม่พอหน้ามน หมอลำใจดีไม่มีหลอกเล่ห์กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้เบาฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าจนสิ้นดินสลายขออยู่เคียงกายกับเจ้าเบาฟังลำ อ้าวคนหล่อคนหล่อไปนำสีได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่นอหมอลำบ่แน่จะคำอายเสื้อดำคนดีมักอายเต็มที่ทั้งสี่ห้องหัวใจเราเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจากคนเราเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจากคนผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ว่าไง ตกลงปองใจรับไหมพอหน้ามน หมอลำใจดีไม่มีหรอกเล่ห์กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็จริงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าจนสิ้นดินสลายขออยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟังลำขออยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟังลำ มอบพิเศษสำหรับผู้สาวที่ลอยผัวมาฟังลำในมือนี้กันเด้อจ้า สาวบัว หรือเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งานหลายปีบ่มีอะไรปรนนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้อะขอมีหน่อย ความเกลี้ยปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นนาน ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเอาใครทุกข์อลุกขึ้นมามวน ผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกภัยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเอาเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังให้ออกอากาศชุมบัวเพื่อนำกันมาเด้อมา โม ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกภัยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจังให้ออกอากาศสมบัวเพื่อนำกันมาเด้อมา มวนชมรมผัวเพื่อนำกันมาเด้อมา มวน ขอบคุณค่ะ
สามผลงานกลอนสามผลงานเพลงนะครับ จากน้องขวัญใจไหทองคำนะครับ นักร้องผู้สุดท้ายนะครับสำหรับมือนี้นะครับเอาอีหลาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องเฮา
กาขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เอา อันทั้งนั้นตอดมาลูกวันนี้มา
สู้กูสู่คนนะคะ ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะหนูมีชื่อว่าน้องขวัญใจไหทองคำนะคะ เป็นนักร้องน้องใหม่ของค่ายใหญ่ของ
เออ ยืนเข้ามาพี่ละลูกยืนอยู่หันอีละบอกพี่บอกน้องไปบอกไปน้ำอีละยับมาพี่อีกบัดนี้
เป็นนักร้องน้องใหม่นะคะจังใดกะ
โอ้ยของไผละนี่เอาโลดดินี่
ขอฝากชื่อเสียงเรียงนามไว้ในพ่อแม่พี่น้อง
เออนั่น
บ้านเฮาสู้กูสู่คนนำแน่เด้อค่ะ เร็วๆนี้นะคะ จะมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะคะ ซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นของตัวเอง มีชื่อเพลงว่า สาวคำชะโนดบ่โทษอายนะคะ ตอนนี้ก็ลงเสียงจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอถ่าย MV สีมาถ่ายอยู่คำชะโนดนะคะอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีตัวหนูเองก็เป็นลูกหลานคนบันดุงคือกันนะคะ ก็ ต้องขอกราบ ขอบพระคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาได้มีโอกาส ได้มีผลงานเพลงเป็นของเจ้าของนะคะ เอามาหอดแล้วเนาะค่ะพ่อขออนุญาตฝากจักท่อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้าลูก
วันวังนาคินมองนี้คือที่อินดินแดนนาคา ป่าคำชะโนดเคยมา สองเราสัญญาต่อหน้าต้นเดือ ผู้สาวบ้านดุง อายว่าฮักหลายบ่เปิดบ่เบื่อ บัดอายได้อวยคืนเมื่อ ลืมหอดต้นเดือเจ้าเคยสัญญา มาถึงน้องเอินวอนหา มาถอนสัญญา บ่โทษอายดอกเด้อ ขอบพระคุณค่ะ
สาวคำชะโนดบอโทษอายตีอีหละ
แม่นค่ะพ่อ
ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่ของน้องบัดนี้เป็นช่วงสุดท้ายของเฮาเนาะลูกเนาะ